สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ yasothara พาทุกท่านมาที่เขาปลายบัตรหนึ่งนะคะ ซึ่งถือว่าบนเขาปลายบัตรเนี่ยทำเสร็จแล้วเนาะเสร็จแล้วและทุกท่านก็จะเจอหน้าตาแบบนี้ ว้าว สวยงามมากเลยนะคะ เพราะว่า yasothara เนี่ย มาเมื่อหลายปีก่อนนะคะ ยังเป็นก้อนหินที่วางกันพะเนินเทินทึกอยู่เลย ยังไม่ได้ทำนะคะ แต่ตอนนี้กรมศิลปากรนะคะได้มาจัดการบูรณะปฏิสังขรณ์อย่างสวยสดงดงามแล้ว วันนี้นะคะก็น่าจะเป็นวันที่สองนะคะของเดือนมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อ่ายโสธราก็เลยอ่ามาลงพื้นที่สำรวจนะคะเพื่อที่จะ อ่ารังสรรค์งานวิชาการต่างๆนะทีนี้ก็เลยสวยงามแล้วนะคะนี่อันนี้คือสวยงามแล้วลมพัดเย็นที่นี่จะมีอัตลักษณ์อยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าลมจะเย็นแล้วก็ลมโกรกอยู่ตลอดเวลาแม้แต่มาในช่วงฤดูร้อนหรืออ่าฤดู อ่าอย่างไรก็ตามนะคะก็จะเหมือนลักษณะว่าเราอยู่บนภูเขาสูงขนาดนี้นะคะ ซึ่งอ่าการเดินทางเข้ามานะคะก็ให้ทุกท่านได้ต้องระวังนิดหนึ่งเพราะว่าต้องใช้รถ ที่เป็นรถปิกอัพนะคะสูงนะคะแล้วก็ด้านล่างเห็นไหมคะจะเป็นภูเขาแบบชันเลยเหมือนเหมือนทำเหมือนทำจากฝีมือของมนุษย์นะจากสังเกตดู แต่ว่าทำไมถึงสูง โปร่งโล่งขนาดนี้นะคะก็น่าจะเป็นจากฝีมือของมนุษย์แบบช่วยกันตกแต่งด้วยใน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 หลายปีในในหลายร้อยปีหลายพันปีเนาะว่าน่าจะมีการทำให้แบบสวยงามหรืออาจจะก่อขึ้นหรืออาจจะทำให้มันมีดินขึ้นมานะคะทับถมเพื่อที่จะสร้างเทวปราสาทแห่งนี้นะคะให้เกิดความสวยงามเกิดขึ้นมานั่นเองที่นี่คือเขาปลายบัตรหนึ่งนะคะตั้งอยู่ที่ตำบลจระเข้มากนะคะจังหวัดบุรีรัมย์นะคะขอเชิญทุกท่านได้เข้ามาเที่ยวชมได้นะคะถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ yasothara นะคะสวัสดีค่ะ